MUSIC TREND ดี
MUSIC TREND ดี ถึงเวลาที่เราจะมาอัปเดตเทรนด์ในโลกดนตรีกันนะครับ
อืม
จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ในแต่ละวันนะครับ
อืม
เทรนด์ไหนที่กำลังมาในเรื่องของวงการเพลงวงการศิลปิน เราก็จะมาอัปเดตให้คุณได้รู้กันก่อนใครครับ
อืม
และวันนี้นะครับเทรนด์ที่ผมกำลังจะพูดถึงในเรื่องของการฟังเพลง แค่ฟังชื่อเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ธรรมดาเปล่าวะโตนแต่ว่า
อืม
ถ้าคุณรู้นะครับว่ามันทำมาจากอะไรคุณจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนครับ
ว้าววันนี้เราจะมาพูดถึงลำโพงกระดาษกันค่ะอืม
ใช่ครับลำโพงปกติทุกคนคิดถึงวัตถุดิบในการสร้างลำโพงอะนะครับอ่ะอย่างไม้เนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย
ก็ยังมีนะช่วงนี้จะแบบแบบแนวแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติก็มีไม้
มัน ใช่แต่ว่าเฮ้ยไม้มันมีความบางมากนะครับทุกคนครับแล้วเวลามันมีเสียงออกมามันก็จะตึกตึกตึกมันจะเพราะหรือเปล่าแต่นี่เป็นกระดาษครับ
อืม ยิ่งบางเข้าไปใหญ่เลยกระดาษ
เยอะ โอ้โห
อืม
ย้อนความกลับไปนะครับคุณโครานีครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ครับใช้เวลานานกว่าสามปีในการทุ่มเทแล้วก็วิจัยจนได้ลำโพงกระดาษออกมาครับ
แล้วมันก็สวยดีด้วยนะ คือแบบก็เออดูชิคๆอยู่
แล้วก็มีความเก๋นะเป็นนี่ไงโอ้โหสวยด้วยนะถ้าเป็นเราคิดไม่ได้นะตอนนี้คงจะเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้ไป
ใช
แต่คุณโครานี่นี่นะครับเขาตั้งหน้าตั้งตาแบบว่าผลิตกระดาษโดยการใช้เพียงแค่กระดาษลวดแล้วก็แม่เหล็กเท่านั้นเองครับ
่ ใช่ คือเขาบอกว่าที่เขาเลือกกระดาษเนี่ย เพราะว่าเป็นวัตถุที่แบบทั้งเบาแล้วก็ยืดหยุ่นได้นอกจากนี้เป็นอะไรที่แบบสลายสลายย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้คือการเทคโนโลยี green ๆเนี่ยคือแบบเริ่มมาแล้วอะเพราะว่าโลกของเรามันก็แบบอ่าทำอะไรไปเยอะแล้วอะคือใช้พลาสติกจนแบบย่อยสลายไปอีกพันล้านปีก็ไม่พันไม่พอแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คือเรา และที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับคุณโคโรนี่นี่นะครับเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่สามารถใช้ได้นอกจากลำโพงเฮ้ยผลิตอย่างอื่น
อืม แต่เป็นอาจจะมีมือถือโทษมือถือกระดาษไหมหรือไง
มือถือกระดาษนะครับไมโครเวฟกระดาษ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ประเด็นคือคุณโคโรนี่ครับอยากจะให้คำนึงถึงความปลอดภัยและก็ชีวิตประจำวันของเราบ้างคิดภาพตามตื่นขึ้นมาทุกอย่างในห้องกลายเป็นกระดาษอุปกรณ์ไฟฟ้าก็เป็นกระดาษ
เฮ้ย อ่า อ่า
แนะนำประกันอัคคีภัยช่วยท่านได้นะครับตื่นขึ้นมาแบ่บพูบหายไปหมดเลย
ใช หรือไม่หรือไม่ก็ต้องแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบ nano coating ที่แบบป้องกันเอ้ยนั่นมันกันน้ำเนี่ยนะเออแล้วมีต้องมี
เออ <laughs> แต่นี่มันไฟนะครับ
เอออะไรมันป้องกันไฟอาจจะมี
และอีกอย่างหนึ่งคุณโคโรนี่ครับไม่รู้ว่าเสียงของผมเสียงเล็กๆของผมเนี่ยจะไปถึงความคิดของคุณหรือเปล่าคือกระดาษนี่มันเป็นเชื้อเพลิงที่ติดไฟง่ายมากเลยนะครับ
super nano ก็ไม่ไม่ถือว่าดีนะคะเพราะว่าสมมติเราเกิดหนาว
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่
<laughs> ฮะ
ใช่
มันจะดีเหรอครับน้องเอิร์ธ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยรู้สึกว่าโอ้ยเอิร์ธวันนี้เนี่ยแบบอุปกรณ์ไฟฟ้าเราแบบมาเผาเลย <laughs> แบบ
ไม่มันแต่รู้สึกว่ามันก็น่าจะราคาราคาน่าจะเอื้อมถึงได้อะไรน่าใช้
ไม่แต่ผมเชื่อนะครับว่าเขาคิดมาได้ขนาดนี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดป้องกันแล้วล่ะว่าถ้ามันผลิตมาจากกระดาษแล้วเกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาล่ะจะทำยังไงเขาอาจจะใส่แบบ
อืม อะไรเข้ามา
แบบอะไรแบบสารอะไรของเขาเข้าไป
สายตัดตัดไฟอะไรเงี้ยอาจจะ
เฮ้ยช่างมันเถอะเราจบไม่ได้เก่งขนาดนั้นให้เป็นความคิดของคุณโครานี่ไป
เออ พอพอดีเรื่องเทคโนโลยีนี่ไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์นี่ไม่ถนัดเลยอ่า
เออ ซีบวกจบมาได้นี่ก็ถือว่าบุญละมามามาอัปเดตข่าวต่อไปนอกจากลำโพงกระดาษมีอะไรบ้างครับน้องเอิร์ธ
<chuckles> อ่า ก็เมื่อกี้มีขอบคุณขอบคุณนิตยสารจีราฟก่อนนะคะสำหรับข้อมูลน่ารักน่ารักค่ะ
อ่า ครับ มาจากลำโพงกระดาษต่อมาครับน้องเอิร์ธครับเรามาพูดถึง
อืม อ่าเรามี อีกสิ่งหนึ่งที่แบบน่าสนใจพอๆกัน
นี่เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะครับ
อ่า นั่นก็คือ box set อัลบั้ม Frontage Freeform นะคะซึ่งอัลบั้มเนี้ยถ้าใครเคยฟังเนี่ยมันก็จะเป็นเอาเพลงฮิตเอาเพลงอมตะเนี่ยมาทำใหม่ให้มันร่วมสมัยแล้วก็น่าฟังไม่แพ้เวอร์ชั่นเดิมเลย
นี่เลยครับทุกคนครับดูจากภาพโอ้โหน้องเอิร์ธครับเราจะมาพูดถึงสินค้าตัวนี้กันก่อนดีกว่า
อืม เดี๋ยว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 เปลี่ยนเป็นเป็นเสียงแบบขายของขึ้นมาดิอ่าไม่ไม่คืออยากจะแกะให้ดู
ไม่ คือเราอยากจะบอกว่าดูจาก packaging ก่อนดีกว่า
หนูแกะให้ดู <chuckles>
<laughs> ดูจาก packaging อ่ะเดี๋ยวพี่ตนแกะให้
ขอแกะให้ดูกัน คืออยากจะบอกว่าสมัยนี้เนี่ยการที่เราจะซื้อซีดีสักอันเนี่ยมันเหมือนแบบยากขึ้นเนาะเพราะว่า
ครับผม
แต่ละคนก็ชอบใช้ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าบางคนก็ไม่อยากจะซื้อของจริงอะไรด้วยอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆนะครับ
ซึ่งอยากจะบอกว่าอันนี้มันแบบ
นี่ดูมีอะไรบ้าง
มันสวยงามมากอ่ะ
ครับผมอ่ามาแล้วอันนี้นะครับโอ้โห
อืมนี่
<laughs> ตัวไม่คือผมอยากจะบอกว่าปกติเนี่ยเราฟังเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถหาฟังที่ไหนก็ได้แต่ประเด็นคือถ้าเรามีสะสมไว้และที่สำคัญเพลงในอัลบั้มนี้นี่นะครับเป็นเพลงที่เป็นเพลงเก่าเป็นเพลงโด่งดังในอดีตที่กลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งมีเพลงอะไรบ้างเดี๋ยวเราพูดกันดีกว่านี่เลือกมาสักเพลงหนึ่งเคยเพลงนี้ไหมนี่ไงนินจา
อืม ให้ลูกให้หลานได้เนาะอืม อืม นินจาไม่เคยไม่เคยฟัง
เออ อันนี้สักนิด
สักกันพี่ทาทายังรู้รู้
บอกว่ารักสักนิดสักนิดนี่ไง
ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบขนาดประมาณแม่แกะอุ้ยชอบมากสมัยก่อนแต่งตัวเป็นโซนิกเดินไปเดินมาอยู่เนาะใช่ชอบมาก
เออ ครับ นอกจากนั้นยังไม่หมดยังมีเพลงโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับขี้หึงซิลฟู
ที่หนึ่งนี้ของพี่ซิลลี่ฟูอันนี้ก็เป็นเป็นพี่พี่อะไรนะใครร้องใครร้อง
มาไหมเพลงมาไหม นี่ไง อันนี้มาร้องใหม่
อันนี้เป็นพี่ลิปตานะคะอ่าแล้วก็มีพระเจ้ามาร่วมร้องด้วยเป็นแรปเป็นช่วงแรปซึ่ง
ใช่ครับ พระเจ้ามาร่วมด้วย เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแพ็กเกจจิ้งที่เราเห็นนะครับกับเพลงเก่าๆแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับเปิดออกมาดูปุ๊บ
เจ๋งมาก อ่าในนี้เนี่ยก็จะมี ซี ดี และ ดี วี ดี คาราโอเกะเออคือไม่ใช่ว่าเราฟังแล้วแบบเฉยๆนะคือเราสามารถไปหาหาที่บ้านได้แบบร้องเพลงได้
ครับ ครับ ร้องเพลงตามได้
อืม
มานอกจากนั้น
แล้วมีอะไรอีก
นี่ครับโอ้โห
มีโปสการ์ดสิบแบบนะคะซึ่งโปสการ์ดเนี่ยก็น่าจะมีทุกๆคนแหละที่ที่อยู่อยู่ในอยู่ในเพลงอู้
ครับ นี่มีใครบ้างนี่
มีโน้ตด้วยโน้ตน่ารักมาก
ครับมีนทนะครับมีพี่คริสครับผม
ดูสิ นี่คนนี้
นี่
อันนี้ก็
นี่
ใครบ้างใครต่อใครเต็มไปหมด
นี่โอ้โหแต่ละคน
ทุกคนแต่งตัวน่ารักมาก
พี่อ้อมกับพี่จีนกสิดิตครับ
โหชิคๆมาก
โอ้คู่นี้นี่ถือว่าเป็นอารมณ์ที่พี่ตูนภัสเป็นคุณป้าครับเออ
อุ้ย เออโอ้นี่ก็เยอะมาก
โอ้นี่ ดูเผ
อันินี้เป็น Super Glass นะคะ
นๆนี่ผมว่าศิลปินเกาหลีได้เลยนะเนี่ย ครับ
คือคือเนี่ยแหละ คืออยากจะบอกว่านี่คือข้อดีของการที่ซื้อซีดี เพราะว่าถ้าเราแบบโหลดมาหรือว่าเราแบบผิดกฎหมายมาเราจะไม่ได้
ครับ
feel แบบเนี้ยคือแบบมันมีมันมีกลิ่นของมันอะคือเราได้สัมผัสสิ่งสิ่งที่แบบศิลปินทุกคนตั้งใจทำออกมาแบบได้ดมได้อะไรด้วยอะเข้าใจปะ
ครับ และที่สำคัญยิ่งนานวันเข้านะครับ ของพวกนี้เนี่ยก็จะมีมูลค่ามากขึ้น
อืม
เป็นมูลค่าของตัวเงิน มูลค่าจิตใจนะครับ นี่ไงครับ มีเป็นรูป มีเป็น box set ต่างๆนะครับ
เป็นเนื้อเพลงในนี้มีเนื้อเพลง
หาซื้อได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บสะสมไว้นะครับผม
อู้อันนี้คือ
รวบรวมเพลงฮิตต่างๆครับ
ใหญ่มากฉันจะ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 แกะออกมาเดี๋ยวก่อน
นี่
อันนี้คือโปสเตอร์สามารถไปแปะที่ห้องนอนอะไรได้
มีครับ
คือเราชอบใครเนี่ยในนี้ก็จะมีเต็มไปหมดแล้วก็เอออันนี้เป็นไอเดียที่ดีของการแบบมาล่าลายเซ็นมากเลยอะคือสมมติเราซื้อมาเราอยากจะได้ลายเซ็นใครเราก็แบบถ้าเราล่าให้ได้ทุกครบทุกคนมันก็คงจะ
เอ่อ พี่ต้าพาราดอก ครับ ใช่
ภูมิใจมากอยู่อะอืม
และนี่นะครับก็ยังมีครับ เป็น booklet นะครับ เป็นหนังสือเหมือนคล้ายๆกับหนังสือเพลงครับใครที่แบบว่าอยากจะร้องตามเพลงไหนก็สามารถเปิดเข้าไปแล้วก็ร้องตามได้เลยครับ
อืม
นี่ดูดิ
ใช่แล้วเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยแบบใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนทำอะไรส่วนไหนซึ่งแบบถ้าเราถ้าเรารักศิลปินแล้วก็อยากจะรู้อะไรลึกๆเนี่ยเราต้องมานั่งอ่าน
นี่นี้ครับ นี่พี่ลูกว่าพี่ลูกว่าพี่จิกาครับ
อืม
โอ้โห แต่ละคนดูสวยแบบ
พูดถึง
นี่
แบบว่าเยอะมากค่ะนี้ราคาเท่าไหร่เออ
ราคานะครับผม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราไม่ขาย <laughs> โอ้ไม่ใช่ขนาดนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองครับ
อืมซึ่งบอกว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็แบบไม่แพงนะก็
ไม่แพงครับ
บางทีซื้อซูชิหนึ่งมื้อก็ก็เกินอยู่อะเออก็รู้สึกว่าคุ้มขนาดนี้นะคะก็ไป
ใช่ แล้วมันคุ้มค่า
ไปซื้อกันไปซื้อกันได้นะคะมีที่ Imagine ทุกสาขาแล้วก็มีแมงป่องด้วยอืม
บีทูเอสแมงปอง เอาละครับ ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมครับ ไปซื้อเก็บสะสมไว้ด้วยนะครับ ทุกเพลงอยู่ในความทรงจำของคุณอย่างแน่นอนครับ